สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบมหัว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  ไอ้ที่คลิปที่แล้วไม่ได้พูดเนี่ย
เออว่ะ
มันแต่กังวลเรื่องไข่ดิบ
เฮ้ยเหี้ย
มาวันนี้อีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่พวกเราประชุมกันโดยที่กูประชุมคนเดียวเกมนี้ถูกค้นพบโดยการนึกถึงโปเกมอนเวลาดูโปเกมอนตอนเด็กๆอ่ะใครจำได้บ้างที่แบบว่า เออที่มันจะถามว่าทายที่ตัวนี้คือโปเกมอนตัวอะไรเวลาพักพักโฆษณา
อ๋อ อ๋อมันจะมาเป็นเงาฮะ
เออ มันจะมาเป็นเงาแล้วพอจบโฆษณาปุ๊บมันก็จะมาเฉลยว่าปิกาจูไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นหน้าเป็นหน้าพี่ยักษ์
เออ
อ้าวยัดแล้วกูต้องไปนั่งหารูปพี่ยัดอีกมึงหาลำบากให้กูอีกเกมนี้ก็จะเป็นทายซิว่านี่คือตัวอะไรมันจะมาเป็นเงาอย่างเช่นตัวนี้เลยอ่านี่เปิดรูปมาให้ดูนี่คือตัวอะไรนี่คือตัวอย่างนะว่าแบบมันจะเห็นเงาแบบนี้พอเฉลยมาเป็นแมวนี่ไง
อ๋อ เอ้ยตะกี้กูเดาว่าเสือดาว
ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นเป็นลิงกับทูอยู่เลย
เออ
นี่คือตัวอย่าง simple ง่ายๆว่าเป็นเงานี่เงาก็จะเป็นประมาณนี้
เออดูแล้วไม่น่ายากไม่น่ายาก
แล้วหมวดหมู่ของวันนี้ที่ต้องพูดหมวดหมู่นี่เพราะว่าเราอาจจะมีเกมแบบนี้อีกเรื่อยๆเพราะว่ามันน่าสนใจ
อ่าเยี่ยมมาซะดังเลย
ไม่รู้กลัวกลัวเสียงมันดังไอ้กลัวเสียงมันเบาอะคลิปที่แล้วเสียงเบา
เออ เออ
หมวดหมู่วันนี้คือสัตว์บกสัตว์บกล้วนๆทุกอย่างแต่ถ้าทายไม่ถูกสมมุติว่ามันเป็นเงาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทายผิดอ่ะแบบเมื่อกี้มึงคิดว่ามันเป็นเสือดาวมึงคิด
ฉลาม
อ่า
ว่าเป็นลิงใช่ไหมคนที่ทายผิดนี่จะโดนวิปครีมโปะใส่หน้าโดยที่กูไม่ได้เป็นคนโปะนะเกมนี้ผมจะไม่ยุ่งให้พวกมึงทำกันเองเลยเติมให้เติมกันเองด้วยไม่ปกติเห็นเติมคนเดียวนี่ไม่แบ่งคนอื่นเลย
เติมเติมคนเดียวอยู่แล้วผมผมได้
ลองจับได้พอดีมือไหม
อุ้ยได้เลยนะ เฮ้ยต้องมุมนี้ เฮ้ย
เติมน้ำมันเออมันนี่ไอ้นี่ไงหัวจ่ายแก้ให้แล้วนะ
เติมน้ำมันเออเติม เออขอบคุณมากเพื่อน
มาครับเดี๋ยวเข้าสู่เกมกันเลยนะฮะกับหมวดหมู่สัตว์บกนะครับผม
ไป
มีทั้งหมดสิบตัวนะขอบอกก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงกัดปากตัวเองเหรอ
กูรู้สึกปากกูแตกเนี่ย
เออ
กินเกลือมาเยอะไง กินเกลือกินเกลือมะนาวมาเยอะไง
ทำไม มันต่อเนื่องกันเหรอ
เออ
เหี้ย
มาเริ่มเกมตัวแรกคือตัวอะไรครับผม
อันนี้ยากเลยเหรอ
ยากแล้วมาเป็นเงา
เนี่ย
ง่าย
ตอนแหล การแสดง
เรียนมาเรียนมา
อีชื่อกูลืมชื่อว่ะกูปลีคล้ายๆกระทิง
อ๋อ
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แล้วฝั่งคุณคือ
ผู้ไอ้เบนซ์
ผมเติมให้
ว่าเหรอเขากูต้องใหญ่กว่านี้
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะเถียงคำตอบคุณคือ
กูปลี
คำตอบคุณคือ
ไอ้เบนซ์
ไอ้เบนซ์นะฮะคิดได้ไง
ไอ้นั่นถูกหาเลยนะ
เฉลยของรูปนี้ก็คือเอาปากกาครับผมโดนทั้งคู่
โหเฮียกินอิ่ม
แต่ปากมันปากมันไม่ได้ปากตัวเอง
ขอหยิบฮอปก่อน
ไอ้หยิบฮอปซะ
ที่เดี๋ยวหน้านั่งงงแล้ว ได้เหรอ
ไอ้ใหญ่โลเพื่อนนะ
เฮ้ย แก้แค้นเอาคืน
อ้าว
ฮะ
มีอะไรบังหน้าวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปเสริมจมูกมาเหรอ
ใครจะตอบถูกเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่คืออัลปาก้านะฮะรูปแรกทายผิดทั้งคู่
เหี้ยผมยังสวยเลย ไอ้เหี้ย
รูปแรกผ่านไปแล้วฮะอันนี้คือยังมีสิทธิ์อีกประมาณเก้ารูป
เก้ารูปเลยเหรอ
อ้าวก็มันมีสิบรูปไงตัวที่สองเงามาฮะ
ถึงว่าแหละจากอันเมื่อกี้แล้วลองวิเคราะห์ดิ
เอ้ยเดี๋ยวกูพูดตรงนี้ก่อนว่าสมมติว่าถ้ารูปไหนมึงทายกันไม่ถูกแล้วผมมีตัวช่วยให้จะเป็นคำใบ้
อ่า
แบบว่าสมมติว่าคิดไม่ออกแล้วเอ้ยขอขอใช้คำใบ้แต่คุณมีสิทธิ์แค่คนละครั้งนะฮะในสิบภาพต้องคิดดีๆว่าจะเอาคำใบ้จากตัวไหน
เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเพราะตะเกียเกมมันเป็นรูปแบบเป็นรูปเหมือนควายอันนี้ก็เป็นเงาเป็นเหมือนแบบเหมือนสิงโตนะ
อ่า
ในความในมุมมองกูนะงั้นกู
ทำไมพูดเยอะจังวะไอ้สัส
งั้นกูขอตอบว่ามันต้องพลิกกูตอบว่าสิงโต
พูดมา ไอ้เหี้ยกูจะขอแต่ทิชชู่แล้วหน่อยกูแสบตากูต้องทนฟังอีกเฮ้ยกูว่ารูปเนี้ยมันยัดอย่างอื่นได้กูว่าความยาวของอันเนี้ยมันสามารถพลิกแพลงได้เว้ยมันเป็นยีราฟ
คิดแล้วพี่อะไร เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นตอนกูนั่งตัดแล้วเนี่ย
อ้าวใช่เหรอ
เฮ้ยเฉลยกระต่ายครับผมโดน
เห็นปะอันนี้ไม่ยีราฟไม่เหรออันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคอยีราฟแต่หัวขาด
ยีราฟบ้านไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ามึงไม่เคยเที่ยวสวนสัตว์ดิ
ผม ผมจะไม่เป็นคนลงโทษคุณให้คุณทำกันเองเลย
จับมือกัน เราเป็นพันธมิตรกัน
อ่า
เฮียถ้าไม่ติดว่าไม่ใส่สูตรนะ
เออ
สามสอง
ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่ได้ฆ่าตัวตาย กูจะใส่สูตรทุกเทป
ลอร์ดวอลเดอมอร์
ไม่ไม่เพราะทรงผมมึงเป็นหน้าหมาด้วยไง
เออใช่
ทำไมวะ
เลยมีพื้นที่แค่นั้นอ่ะ
มึงเลยโดนแค่นั้นอ่ะ ไปกันต่อเนื่องครับรูปที่สามเริ่มง่ายขึ้นแล้วนะดูจากรูปเงานี้เริ่มง่ายขึ้นแล้วนะครับ
นี่สังเกตจากความผิดพลาดเก็บ detail ให้หมด
เฮ้ยมีขน
มีขนมีขน
เฮีย
ไอ้เหี้ย
ตอนไดคัตมันไดคัตขนไม่เป็นไง
อ่า
เมื่อทรงมันมันสามารถเป็นไก่
ไม่ไม่แน่ไม่แน่
เนี่ยจังหวะห่างปุ๊บแล้วแล้วคอมันกระตักอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะ
จังหวะโยกคอได้อยู่แต่มองอีกมุมอาจจะเป็นปลาวาฬ
เฮ้ยสัตว์บก
ปลาวาฬมีเอาปลาวาฬมีขาไอ้เหี้ย
กูขอเดาว่าฮิปโป
ฮิปโปเฮ้ย
เฮ้ยอะไรขึ้นบกขึ้นน้ำนะ
เฮ้ยโคตรใกล้
เออว่ะ
เฮ้ยขึ้นบกขึ้นน้ำนะ
เฮ้ยฮิปฮิปโปผมจัดว่าเป็นสัตว์บกเพราะผมเอารูปตอนขึ้นน้ำน้ำมา
อ๋อมันเลยเป็นสัตว์บก
โอเค
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ตอบสัตว์น้ำได้ดิอ่ะมึงก็ตอบฉลามได้
เออตอนฉลามเคยตื้นไง
คุณจะคุณตอบว่าเป็น
ฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัสนะฮะส่วน
ใช่
ไม่มันต้องตอบว่าตอนอยู่บนบกเลยนะ
อิง
ถ้ามึง
ฮิปโปตอนอยู่บนบก
เออ
คุณอิงเป็นตัว
งูมีขา
งูมีขา
อ่า
งูเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะฮะผมพูดย้ำแล้ว
อ้าวแต่พอมีขาพอมีขากูมันเป็นสัตว์บก
แปลว่าเป็นงูเล่นไพ่นะฮะงูมีขา เฉลยปังแพนด้าแดงครับผม
ไม่ใช่แรคคูนเหรอ
อาจจะแตกต่างนิดนึงแต่คล้ายๆนี่คือหมีแพนด้าแดงนะฮะ
ที่เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
แต่เราช้า
วันหลังมึงก็ไม่ต้องไดคัดรูปอันอื่นมาไอ้เหี้ยวันหลังมึงก็ให้กูปะกันเลยแล้วมึงค่อยเฉลยที่หลังสามอันไม่มีถูกเลยแต่มึงบอกว่ามึงเรียนรู้จากการผิดพลาดไง
เออ ไอ้เหี้ยยากว่ะ ไอ้เหี้ยยากว่ะเออ
ยากเหรอ สามสอง
ไอ้แค่ไหนชู่ยังไม่ยังไม่หมด
โอ้น้ำแดงอ่ะลาดลงหน้ากูเลย
เฮ้ยเอาไหม
เฮ้ยเบน
กูประชด
ชาลีชัปปิน
เผื่อคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว
เออก็ไม่ได้ดู
เออ เผื่อคนใหม่มาดูคลิปนี้
เออ
ไปกันต่อต่อเนื่องเลยนะฮะ
ต่อเนื่องเลย
รูปที่สี่รูปนี้ง่ายเด่นชัดชัดเจนแต่อย่าลืมนะคุณยังมีตัวช่วยคำใบ้คนละชีวิตนะฮะ
ผ่านมาสามรูปแล้ว
กูท้อแล้วนะ
เพราะว่าเราตอบผิดอ่ะมันต้องหักมุมเว้ยมึงอ่ะมันต้องเอารูปมันแน่แหละ original เนี่ยรูปเนี้ย
อ่าเอารูปจริงมาเพื่อว่าหักหักเหลี่ยมเรา
เพื่อให้เราคิดมากไปเองแหละเออ
เออว่ะเป็น
ตอบอูด
เยี่ยมมันคำพูดมันตลกดีว่ะตอบอูด
เออ
อ่ะผมขอตามอูด
ตอบอูดทั้งคู่เลยฮะ
ถ้าถูกหมดอ่ะ
กูยอมโดนเลย
ไอ้เหี้ยเทล้อ
เฮ้ย เฮ้ย
ถือรอได้เลยฮะ
โดนแน่โดนแน่
รอแล้วเนี่ย
เป็นคนพูดเองแล้วว่าไม่อยากเปื้อนกางเกง
กูเพิ่งบอกไว้ว่าไม่อยากเล่นเกม
ทำเองเลย
เจิมเลยเฮียเฉลยเลยครับ
ถือรอกันเลยนะฮะสามสองหนึ่งป้าบมาครับผม
ไม่อาจจะเป็นอูฐแบบไม่มีโหนกเปล่า
เอออันนี้ลูกอูฐไหมเนี่ย
เรียบร้อยฮะจัดการฮะ
ครับต้อง
กูรู้แล้วเว้ยว่าคนดูเขาฮาอะไรกันเวลาเห็นพวกเราโดนวิปครีมโปะหน้ากูดูเองกูยังฮาเลย
มึงไม่เข้าใจอ่ะ ไอ้เหี้ยกูว่าวันนี้ก็ไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ยมีตั้งสิบรูปคุณยังจำการเขียนตามคำบอกคำอ่านได้ไหม
เออ
ที่บอกว่ามันมีสิบเอ็ดคำยังไงมันต้องถูกทุกคำอ่ะผมช่วยนิดนึงนะฮะอย่าคิดเยอะพยายาม
เมื่อกี้กูก็ไม่ได้คิดเยอะเลย กูเห็นรูปอูฐกูตอบอูฐไปเลยนะเงี้ย
จริงอันนี้กูเห็นด้วย
กูคิดเยอะตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปรูปที่ห้ารูปที่ห้า
อ่ะถ้ามันบอกว่าไม่อยากไม่ต้องคิดเยอะกูตอบหมี
มีเหรอ
แต่กูอยากกลับไปคิดใหม่
เฮ้ยแต่เหมือนแรดนี่มีนอเนี่ย
คุณจะผมแตกกันแล้วแหละคุณจะท้าผมอ่ะ
กูจะเอาล่ะ
ตั้งแต่เล่นมาคุณยังไม่เข็ดอีกเหรอ
คุณไม่เห็นเหรอไม่เห็นผมไม่เห็นอยู่แล้ว
คุณแม่งช่างเซลล์สมองน้อยยิ่งนะคนอย่างคุณอ่ะจะบริหารประเทศ ฮะ
มึงเป็นเล่นนิ้วที่ไหนมึงเขียนคิ้วหนาด้วย
เว้นคิ้วทำควยแหละ
มึงเขียนคิ้ว
หมา
ยืนยันคำตอบของคุณฝั่งอิงเป็นหมานะฮะ
ขอตอบว่าไก่
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจจะอยู่ในซุ้มไง เออ
เฮ้ย
อะไร
อาจจะอยู่ในซุ้มไง
อะไรดูเป็นไป
เป็นไปได้
เออ
ได้เป็นไปได้คุณจะหยิบรอเลยไหมหรือให้ผมเปิดแล้วก็หยิบ
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมหยิบรอเลย
เอ้ยสามสองหนึ่งรูปที่ห้าครับผมกอริลลาครับ
อะไรคือความใกล้เคียงวะ
เห็นตรงนี้ไหมฮะนี่คือความใกล้เคียงตรงหัวของกอริลลาเลยครับเป็น curve ลงมาเลย
มึงอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ไม่มีใครจ้างมึงทำงาน
เฮีย
ไม่น่ามีใครจ้างมึงทำงาน
เฮียมา
พยายามคิดดีๆนี่ผ่านไปห้ารูปแล้วนะ
เหมือนเดจาวูเลย
ไม่กล้าเชื่อ
ไปต่อเลย
พูดเหมือนแบบจำใจละ
เดี๋ยวช้ากว่านี้เดี๋ยวมันแข็งติดหน้า
ต่อไปตัวที่หกคุณยังมีตัวช่วยของคนละตัวช่วยนะฮะอย่าลืมนะฮะ
อ่า ได้เลย
ใช้สิทธิประโยชน์ให้คุ้มค่านะฮะอุ้ยสูตรเปื้อนแป๊บนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยดูแม่งพูดและหน้าพวกกูอ่ะ
เออ
ภาพมาน่าโอ้วันนี้โคตรง่ายผมบอกเลย
ไอ้เหี้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วผ่านผ่านมาครึ่งทางแล้วผมขอใช้ตัวช่วย
มีลูกตาสองดวงฮะ
สัตว์ที่อะไรมีตาตัวเดียววะ
เริ่มแคบแล้วเริ่มแคบแล้วพอบอกว่ามีตาสองดวงเริ่มแคบ
แมงมุมมีหลายตา
มีหลายตา
อ่าแปลว่าไม่ใช่แมงมุมแล้ว
งั้นกูจะเดาแมงมุมทำเหี้ยอะไรล่ะ
อ้าวไม่รู้อ่านเป็นไปได้คุณลองคิดคิดดีๆแต่กูบอกมีสองตา
เฮ้ยหรือมันกำลังว่ายก็เป็นแมงมุม
เออแต่ผมมีสองตา
อาจจะพิการ
เออ
เอารูปแมงมุมหลับตาที่เหลือ
เหลือสองตาใครจะไปรู้ไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แล้ว
ตะกี้มึงใบ้แล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอาจริงมันควรมีสิทธิ์ให้เราเยอะๆทำไมนะว่าอย่างเงี้ย
เออใช่กว้างมากเลยรู้สึก
มึง ไอ้ไม่อยากโดนก็ไม่อยากโดนไอ้เหี้ยแต่ก็ไม่รู้จะเดาไอ้เหี้ยอะไรเลยกูขอยืนยันว่าเป็นหมาเหมือนเดิม
อ่ะหมาเพราะหมามีตาสองดวงนะฮะนะฮะหมามีตาสองดวงมีสิทธิ์
คนก็สองไอ้เหี้ย
มีสิทธิ์ได้เอ้าใครจะไปรู้อ่ะ
อ่าเผื่อแมงมุมหลับตาอีกไอ้เหี้ยลืมคิด
ตอบว่าหมี
หมี
เฮ้ย
หมี
หมีก็มีตาสองดวงเป็นไปได้เป็นไปได้
อ่า
ไม่ต้องแพร่มไอ้เหี้ย
เฉลยเลย
เอ้าพิธีกรเป็นพิธีกรเราก็ต้องแบบเออนำเสนอหนึ่งสองสามหมดนะฮะ ตอนแรกอะตอนกูทำรูปเนี้ยกูคิดไว้ว่ามึงจะทายถูกนะเพราะว่าประมาณห้ารูปที่ผ่านมาพวกมึงเริ่มจับทางกันได้แล้วใช่ไหมเออแบบเอ้ยแม่งหลอกแล้วและกูคิดว่าช้างตัวมันใหญ่มึงต้องพลิกกลายเป็นสัตว์ตัวที่เล็กประมาณนั้นในความคิดกูว่ากูนึกว่าพวกมึงจะฉลาดกว่านี้ไง
ไม่เลย
มดมีกี่ตาดูดิ
สองตา
ไอ้เหี้ยมันก็ถูกของมัน
เกินก็โอเค ต่อไปตัวที่เจ็ดใกล้ถึงความจริงแล้วฮะมีอยู่สิบลูก
ไกลแล้วเว้ยไกลได้ล้างหน้าแล้ว
ไก่ ไก่แล้ว
ตัวที่เจ็ดมาครับผมตัวนี้ไม่ยากเห็นต้นไม้อันนี้เห็นต้นไม้แล้วเห็นไหมครับ
แค่เป็นเงากูยังไม่รู้เลยตัวอะไรเนี่ยไอ้เนี่ย
เอ้าลองคิดดิตัวอะไรเกาะบนต้นไม้นี่โอ้โหนี่ใบเพิ่มเนี่ยใบโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วย
ไอ้เหี้ยมดก็ตอบได้เมื่อกี้
มีโคล่าปะ
เฮ้ยอาจมีสิทธิ์นะ
หรือเป็นปลาช่อนเพราะว่าไก่แก่แม่ปลาช่อน
นะปลาช่อนก็อยู่บนต้นไม้นะฮะลองคิดดูลิงข้าบไปกินบนต้น
ลิงข้าวไปกินเลยเหรอ
คิดไม่ทันไงต้องเลยพูดว่าลิงมันคาบ
เอาไปก่อน
ไอ้เหี้ย
แม่งไว
ขอเดาว่าสล็อต
เอ้ย
เฮ้ย
มี
มีโอกาสเป็นไปได้ยำมะม่วง
มีโอกาส ยำมะม่วงมีสิลิงกินบนต้นไม้
ใช่
ถ้าในรูปมียำมะม่วงผมให้คุณชนะผมให้ผมให้คุณหนึ่งคะแนนเลยมานะฮะรูปที่เท่าไหร่นะ
มันจะมีได้ไงไง
หกเอ้ย
รูปที่เจ็ดรูปที่เจ็ด
เออ
เสือดาวครับผม
นอนอ่อยเลยเหี้ย
เออ
อยู่บนต้นไม้จริงไหม
จริง
ผมโกหกคุณไหมนี่ดูรอยต้นไม้ต่อกันเตะบอกบอกแล้วว่าลองคิดดูสัตว์อะไรบนอยู่เกาะบนต้นไม้กูใบ้โดยที่พวกมึงไม่ต้องใช้เลยนะตัวช่วยเลยนะ
กูจะตอบถูกไหมล่ะ
อ้าวอย่าลืมอย่าลืมอย่างน้อยคุณก็ไม่ได้แปะตัวเองนะคุณแปะมันนะมึงมีความสุขไหมมึงได้แปะหน้ามันอะ
มีความสุขแบบแปลกๆไงไม่รู้ว่า ไปเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าดูฮาไหมแต่กูฮาในภาพที่แบบพวกมึง เฮ้ยเดี๋ยวกูเช็ดให้เพื่อนกูรักเพื่อน อ๋อนี่ไงอ๋อมันติดหน้าม้ามึงหน้าม้ามึงหน้าม้ามึงมันปัดลงมา
เออ
เอามีดโกนมา
เฮ้ย ไม่ได้จะโกนด้วย
ใส่เยอะไปหน่อยแล้วเนี่ยตัวที่เจ็ดก็ยังไม่มีใครทายถูกนะเฮ้ยนี่มันมึงเล่นมาเจ็ดตัวแล้วนะ
เออกูขอโทษกูกู
ไป
เฮ้ยยืนยันคำตอบเดิมเชื่อกูมันมาแล้ว มันกำลังขึ้นบก ไอ้เบนซ์
อะไรขึ้นผม
ขอใช้ตัวช่วย
ใจจริงนะเป็นสัตว์สี่ขาครับผม
ใช้ มีโอกาสเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เยอะจริงเลยอะ
เอาตัดหลายตัวเลยนะ
กิ้งก่า
กิ้งก่าเฮ้ยเป็นไปได้มีสี่ขา
ฮิปโปอ่ะ
ไอ้เฮ้ยเฉลยนะฮะสมเสร็จครับผม
เชี่ยกูคิดอยู่แล้วแต่ตอบ
แล้วทำไมมึงไม่ตอบล่ะมึงคิดแล้วผมบอกแล้วว่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะมึงตอบเลยมึงคิดอะไรมึงตอบเลย
คิดว่ามันคงมันสัตว์ใกล้เคียงมันคงไม่เอามาหรอก
อันนี้บอกลักษณะของสมเสร็จนะฮะสมเสร็จคือเท้าของเขาจะคล้ายๆกับแรดหรือฮิปโปเพราะมันจะเป็นแบบหนาๆแล้วมีแล้วก็มีงวงเหมือนช้างอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ใช่เป็นสัตว์ป่าสงวน
รู้เยอะอีกไอ้เหี้ย
ใกล้สูญพันธุ์แล้ว
เฮ้ย เอาผมผมหาข้อมูลมาผมก็ต้อง research สิพร้อมกัน
ใช่
อย่าเฮ้ยทำจมูกมาใหม่เหรอเป็นศัลยกรรมมา
เป็นไงโด่งปะ
เออโคตรโด่ง แหลมมาอย่างนี้เลยตัวนี้ก็ยังไม่มีใครทายถูกนะฮะทั้งทั้งที่เบนคิดแล้วนะว่าจะทายแต่ทำไมไม่ทายน่าเสียดายจริงๆนะ
เสียดายมาก
แต่ตอนนี้ทุกคนใช้สิทธิ์ตัวช่วยกันหมดแล้วนะตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ยากอย่าคิดเยอะผมบอกแล้วว่าอย่าคิดเยอะ
ได้วัว
ควาย
เฮ้ย
ไม่คิดเยอะเลยแหละ
ทำไมมึงตอบใกล้ๆกันเลยวะ
เพราะกูเห็นหน้ามันกูเลยตอบ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อมึงตอบควายดิ เฉลยจิงโจ้ครับผม
ไอ้เหี้ยเห็นได้
ไม่ไงวะ
วัวควายไม่ใกล้เคียงเลยฮะ
ไอ้จิงโจ้ก็อยู่ในหัวกูนะกูจะตอบจะจะตอบ
ไอ้เจ้า
จะตอบตาที่มึงใบว่าสัตว์สี่ขาเออกูจะตอบว่าจิงโจ้แต่มึงบอกว่าสี่ขาเออกูเลยไม่ตอบ
เออแต่ ใช่ จานใครจานมันฮะ
แล้วกูยืนน่ารักเลย
วะ
เออเฮียกระเด็นใส่สูตรกูต่อไปรูปสุดท้ายแล้วนะรูปต่อไปเก้าตัวยังไม่มีใครถูกเลยนะ
ต่อไปใบไหนเหรอ
อ่ะผมพักไล่ให้
อ่า
เป็นแบบกรณีพิเศษรูปสุดท้ายของวันนี้ตัดสินแต่เดี๋ยวผมด้วยความที่ใจดีเป็นเพื่อนผมจะใบ้ให้เล็กน้อยแล้วกันแต่คำใบ้นี้อ่ะคำนี้คำใบ้นี้จะไม่เล่นเล่นแล้วจะไม่มาสองตรงสองตาสี่ขาอะไรไม่เอาแล้วพร้อมรับคำใบ้ของรูปนี้แล้วหรือยังรูปสุดท้ายแล้วฮะมีขน
จริงๆไม่ต้องให้มันเป็นพิธีกรก็ได้นะเว้ย
เออคนแบบไหนอะ
อ่ะขนสั้นหรือยาวบางตัวก็ยาว
ให้งงอีก
อยากจะบินหรืออะไรไอ้เหี้ย
อย่าเตะโต๊ะ
มันจะแคบอยู่แล้ว
เอ้าเพื่อคือเผื่อบางตัวมันเดดล็อกขึ้นมาแบบยาวๆปล่อยยาวปล่อยเซอร์
กูอยากลืมดูมากแต่โอ้โหมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ เหมือนกระจกบนฝ้า
อ่ะตอนนี้ได้คำใบ้แล้วคือมีขนแล้วก็บางตัวยาวบางตัวสั้น
หมาแน่เนี่ย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์เพราะว่าคุณทายหมามาหลายตัวแล้ว
ใช่มันต้องมีมั่งใช่
มันต้องออกบ้างแหละมันต้องออกทั้งตัว
ผมเดาว่า
ขอเดาเลยขอเดาเลย
แกะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแกะยังไม่ออกนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มีขนไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีขนเอ้ย
มีขน
ลืมตา
เฮ้ย
เออ
ลืมตาคุยกับพวกกูด้วย
เลยไม่ขึ้น
เอาคอนเทนต์ไปซะแล้ว
คำเฉลยแล้วนะฮะอิงตอบหมาเบนตอบแกะนะฮะทั้งหมาทั้งแกะบางตัวสั้นบางตัวยาวกับขนนะฮะคำเฉลยของรูปนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายไม่บอกเลยว่าไม่ยากถ้าใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะ Lion King นะฮะ
เมียแคทเหรอ
meerkat ครับ กูบรอ
เป็นสัตว์สังคมแล้วด้วย
มีขนไหมบางตัวสั้นบางตัวยาวมีกลัวว่าคุณไม่ไม่เชื่อดิผมเอามาหลายตัวเลย
ยืนเสนอหน้าเชียร์เฮีย
ยืนเสนอหน้าเลยสัส
มองพวกกูกันใหญ่เฮียมองสนุกจ้ะ
บอกแล้วไม่ยากเพราะว่าถ้าเกิดใครเคยดู Lion King สองตัวนี้เขาจะเป็นเพื่อนซี้กัน
อืม
หมูป่ากับ meerkat เนี่ยเจอนะครับ
ไปเพื่อน
<laughs> จะได้จบจบ
มันมันเริ่มละลายแล้วมันเข้าซอกตาว่ะ
เออใช่จริง
โอเคครบสิบภาพแล้วคะแนนในวันนี้ศูนย์ต่อศูนย์ถือว่าเสมอครับ ทำไปได้นะฮะเหมือนเตะบอลเลยนะฮะเตะเก้าสิบนาทีสุดท้ายเสมอกันศูนย์ศูนย์
กินกันไม่ลงจริง
ยิงนะเชียร์ชิวเฉียดนะฮะตบลงตบลงกันตลอดเกมนี้ขอสรุปว่าเช็ดชู่ใช้เยอะครับเสมอจับมือจับมือเป็นการกติกา <laughs> พันธมิตรเราจะไม่มีการแค้นต่อกันโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ๆได้
subscribe เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะฮะหมวดหมู่หน้าผมเป็นหมวดหมู่อะไรรอคอยชมกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
บ้านตัวเองแท้ๆเหี้ยตัวที่จะเปื้อน
ถ้ามึงใบ้ว่าแบบตัวเล็กมีขน ขอบตาดำกูก็ยังไม่รู้อยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ย
เอออันนี้เห็นด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งยากจริงไอ้เหี้ยไม่ไม่นึกไม่นึก
แต่ถ้ามึง
แต่มัน
เลยอ่ะ
แต่ถ้ามึง
ก็แคบลงมาอ่ะ
แต่ถ้ามึงถ้ามึงพูดอะไรออนคิงเอ้ยก็อาจจะแบบ
เออเออใช่
นิดนึง
ได้
ใช่ใช่
ตีตะโขบมา
อ้าวกูจะใบ้ให้มึงทายถูกทำไมอ่ะ
เออ
ขนสั้นนำข่วย
ไอ้เหี้ย